สวัสดีเจ้า ป้ากันแหมแล้วเจ้ากับทัวร์ป่า Channel เจ้า วันนี้จะ ปามาปะสมุนไพร ส่วนมากแล้ว มันจะ เปิ่นจะเป็นดอกสีม่วงเนาะ มาเดี๋ยวนี้ปะสีขาวเจ้า อันนี้ก็คืออัญชันเจ้า อัญชันสีขาวเจ้า มีทั้งสีขาวทั้งสีม่วงเจ้าปลูกกันนะเจ้า ดอกมันก็เป็นเจ้าอี้เจ้า อันนี้เมล็ดเจ้า อันนี้ยังบ่แก่แต่เจ้า ถ้าเมล็ดแก่ๆนี่ก็จะเอาไปทำพันธุ์ได้เจ้า
มาดูสรรพคุณเปิ้นเนาะเจ้า ดอกอัญชันนี่นะเจ้า ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย มีส่วนช่วยในการชะลอวัย ชะลอความแก่ แล้วก็ลดริ้วรอยแห่งวัยนะเจ้า ประโยชน์ของดอกอัญชันก็ มีนักมีหลายนะเจ้า มีส่วนช่วย ในการบำรุงสมองเนาะ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยป้องกันโรคเลือด ในสมองตีบ ดอกสดเปิ้นนี่นะเจ้า นำมาทำเครื่องเสริมสวยนะ ใจทาก็ว่า เอามาขยี้ขยี้ละเลงตีบนหัวเฮานี่เนาะ เป็นยาปลูกผม ช่วยแก้อาการ ผมหลุดร่วงจะว่าเฮาผมเฮาหล่นอย่างนี้เนาะ ก็ใจ เอาม้วน ดอกอัญชันเนี่ยเจ้ามาขยี้ขยี้เจ้า ก็ช่วยได้นะเจ้า เจ้าก็เคยลองแล้วเจ้า ดีเจ้าย่างให้ผมดกดำ ผมบ่ค่อยหล่นนะเจ้า แล้วก็ นำมา ทาตีกิ้วของละอ่อนตีละอ่อนเกินใหม่เนาะ สมัยแต่ก่อนเฮาก็ยะกันเนาะ ยะฮื้อกิ้วละอ่อนนี่ดกดำนี่เนาะ โดยการเอาดอกเปิ้นเนี่ยเจ้ามาขยี้ขยี้เนาะ หรือว่าใจก้านก็ได้เจ้า มาเขียนตีกิ้วละอ่อนนี่จะยะฮื้ออันกิ้วดกดำ แล้วก็นิยมใจเป็นส่วนผสม ในการ แปลงเป็นแชมพูสระผมอีเนาะ ก็ว่าครีมนวด ยะฮื้อผมนุ่มนวลเป็นเงางาม แล้วก็หากเปิ้นนี่เนาะเจ้า มีรสเย็นจืดสรรพคุณนี่ นำมาปรุงเป็นยาบำรุงดวงตา ยะฮื้อตาสว่าง แก้ตาฟาง ตาแจ๊ะ ตามืด ตามัวอีเนาะ ใจได้นะเจ้า แล้วก็ นำมาปรุงเป็นยาขับปัสสาวะก็ได้นะเจ้า แก้ปัสสาวะพิการ หรือว่าจะเอามาถูฟันอี้เนาะ เยียะหื้อฟันทน แก้ปวดฟัน ถ้าเฮาปวดฟันเจ็บเขี้ยวเนี่ยเนาะ เอามาถู เอาดอกเปิ้นนี่นะเจ้า มาถูเจ้า ก็จ้วยได้นะเจ้า ดอกอัญชันสีม่วงนี่เนาะเจ้า เปิ้นก็จะนำมาแป๋งอัน แต่งสีเนาะ แต่งสีอาหารต่างๆ ก็ว่าเยียะขนมเนี่ยเจ้า เช่นขนมช่อม่วง ขนมจั้น เล็บมือนาง แล้วก็ขนมดอกอัญชันนะเจ้า ใจ๊กิ๋นสดก็ได้นะเจ้า ก็ว่านำมาต้มอี้เนาะ ป้องกั๋นมะเร็ง ป้องกั๋นมะเร็งก็ได้นะเจ้า ดอกอัญชันเนี่ยเจ้า กิ๋นสดก็ได้ หรือว่าเอามาต้มนะเจ้า แล้วก็แก้เนื้องอกอี้เนาะ ฟื้นฟูระบบหัวใจ๋ ตับ ปอด ม้าม แล้วก็ดูแลระบบน้ำเหลือง จ้วยฮักษาอาก๋านผมร่วงอย่างเนี้ยเจ้า แก้ฟกช้ำดำเขียวก็ได้นะเจ้า จ้วยป้องกั๋นแล้วก็แก้อาก๋านเป๋นเหน็บ ก็ชาต๋ามนิ้วมือนิ้วตี๋นอย่างนี้นะเจ้า จ้วยได้นะเจ้า ก็นำมาชงเป๋นชากิ๋นแตนน้ำหยังก็ได้นะเจ้า สรรพคุณก็นักก็หลายนะเจ้า ดอกอัญชันนี่เจ้า บางตี้เปิ้นก็อันปลูกเป๋นไม้ประดับก็ได้นะเจ้า ดอกเปิ้นงามเนาะ ปลูกต๋ามฮั้วบ้านอี้เนาะ ถ้าบ้านใผมีนะ ดอกเปิ้นก็บ่ดีเอาหื้อเหี่ยวโดยตี้ว่าบ่มีประโยชน์อี้เนาะ เหี่ยวหื้อเฉาไปบ่ดายเนาะ เฮาเด็ดๆ นำมาตากไว้ทำเป๋นชาแล้วชงกิ๋นนะเจ้า ก็มีประโยชน์นักหลายอยู่เจ้า บ้านใผมีก็ลองผ่อนะเจ้า ใผชอบคลิปนี้ก็กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามตวยนะเจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า